กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะ เกมใหม่มาแล้วจ้างานดีสโตนอกนะก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพเนี่ยมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมเนี่ยดูที่เว็บไซต์หลักเราได้เลยว่ามีอะไรบ้างก็ เว็บ ท็อปอัพ ดอท คอม เพจและแอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะฝาก เจอนี่ไว้ด้วยนะครับรับเติมทุกแพ็คไม่ว่าจะเป็นแพ็คเด้งแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แพ็คกลางแพ็คเบอร์มารับหมดทุกแพ็คนะยิ่งเติมยิ่งถูกนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยง่ายสะดวกมากๆนะต้อง Over Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม ลุย อ้าวเดี๋ยวนะ ก็จะเป็นแนวนะฮะเก็บเวลนะฮะ น่าเล่นกำลังภายใน นี่เจ้าชายแห่งพินนี่ว่ะผม เท่นะกราฟิกเหมือน เพ ทู เลย ไอ้ยานี่มันอะไรวะถืออ๋อพัด เฮ้ย มันล็อกเพศผู้ชายด้วยไม่ล็อกนี่หว่ามีผู้หญิงด้วยนะ อืม เอ้า ลืมตั้งชื่อ โอเคนะเรียบร้อย งานดีภาพสวยจัดไป สายขี้เบื่อห้ามพลาด ใครชอบแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เดิน quest เก็บเวลนะ แนวจีนพลังภายในไม่ควรพลาดเลยนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ไม่พลาดเกมใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เวลาลงคลิปใหม่ๆท่านจะได้ เห็นว่าเอ้ยมาแล้วเกมใหม่นะ โหแนว วี พี นะครับพัฒนาไกลแล้วนะครับ เฮ้ยมันยิงยังไงวะอ๋อมันแย่งกัน นี่โอ้ธนูมันยิงรัวอย่างนี้เลยเหรอ ผม <laughs> ผมลืมหันธนูมาเนี่ยพอหันมาเออโดนเฉยเลย ธนูมันยิงรัวมากครับ นี่เซฟ กราฟิก เพ ทู ไปก่อนนะ แนวจีนเก็บเวลนะ โอ้โหยิงโคตรรัวนะครับผมอ้าวเจอพี่เป้งนะ นี่ท่านี้แม่งสุดยอดนะครับธนูนะโอ้โห เอาเรื่องนะ นี่กวางน้อยอย่าบอกนะเป็นสัตว์ขี่ของเรานะ ใช่ไหม ตามพี่มาเจ้ากวาง อ่านี่ใส่ครับผม เสื้อ skill ไหนก็ไม่เท่ากับ skill ที่มันยิงยาวๆนะมันโคตรโหดเลย กวางเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงเราคอยช่วยตีด้วยนะเนี่ย เออกวางแม่งช่วยขวิดนะครับผม น่ารักเกินเนี่ย หมุนจอไม่ได้นะครับมัน มันวิ่งตามตัวละครเลยนี่มาแล้ว บอสเนี่ย ไม่ต้องหนีครับช่วงแรกๆมันไม่ไม่ยากนะฮะเรายืนได้อยู่แล้วนี่ เอาไปกินครับเปี้ยงเนี่ยดอกนี้โหดจัด โอ้โหแล้วยิงถ้าไม่ตายนี่คือนานมากนะฮะ ยาวต่อเนื่องเลย นี่ใส่วุธไปครับผม มี วี พี ตรงนี้ก็กดรับไปด้วยนะหนึ่งตำลึง อ่าไม่มีนะอันนี้ก็กดตรงนี้ก็ได้ครับฟรี ตามนี้เลยนะฟรี ฟรี วี พี ห้านะครับ หมดนะครับผม เกลี้ยง แจกฟรี วี ห้า นะครับผม อืม รับตรงนี้เลยนะแจกฟรี วี ห้า นะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็เอาไปใช้ในการผ่านด่านนะ สมัยก่อนเกมแบบนี้ผมจำได้เลยนะตอนซื้อคอมสมัยเด็กใหม่ๆเออมันมีเกมแนวเนี้ยเล่นเล่นนะแบบ ปล่อยมันเพลินๆไปเลยอ่ะ จริงเดี๋ยวนี้มันพัฒนาไปไกลแต่ว่าบางเกมใน แนว วี พี อย่างเงี้ยพัฒนาไปไกลกว่านี้อีกนะ ภาพสวยกว่านี้อีกนะ อันนี้เหมือนสมัยก่อนที่ผมเคยเล่นนะ แต่บางคนก็ชอบนะเล่นเพลินๆกด นั่งดูตัวละครตัวละครอะไรไป auto อย่างเดียวนะผม ทุกอย่างใช้ skill auto หมดเราจะช่วยมันกดก็ได้นะครับนี่ฮะ นี่ยิงแฉก สอง skill นี้ยิงแฉกนะครับ กวาดศัตรูได้ดีมากนี่ ไปเยี่ยงนะ เจออย่างบอสเออมันต้องอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เกมนั้นแม่งไม่เจอศัตรูไม่ไม่ได้ยิงเลยเฮ้ยมีป้อมปืนยิงด้วยดูดิ <laughs> สายธนูมีป้อมปืนคอยยิงช่วยด้วยฮะ ตอนแรกผมจะเอาพินแล้วนะครับผม ท่านผู้เฒ่า แจกอะไรครับนี่ฮะ ปริศนาดอกบัว กงจักร ไปครับใส่ขาวเร็วสิบสี่ อย่าบอกนะ บอสเหรอเนี่ย ใครคอหนังจีนไม่ควรพลาดในเกมแนวๆนี้ อ่าอันนี้ก็น่าจะมาสำนัก อะไรสักอย่างเนี่ย สำนักผีเนี่ยมันบอกเนี่ย Ghost Town เนี่ย เมืองผีนะผม ผีหลอกวิญญาณหลอน อ้าวได้อันนี้อันเดียวนะครับ กดเปิดเลยครับโอ้ยนะฮะกำลังจะเปิดเลย ไม่รู้มันให้เลือกอะไรนะ ผมก็ไม่เลือกหรอกใครเล่นจริงจังค่อยเลือกเอานะผม นี่ไอ้กล่องเนี้ยเอาเนี่ย มันยังเปิดไม่ได้ครับ ก็เล่นเพลินๆนะใช้ได้อยู่นะครับสำหรับเกมนี้ใครชอบแนวนี้ก็ไม่ควรพลาดนะใครไม่ชอบก็รอเกมใหม่นะครับ เดี๋ยวมันมาเรื่อยๆท่าน เออเดี๋ยวรอถังซานไอเดลด้วยเดี๋ยวถังซาน ซี พี ที ด้วยนะครับแม่งมาเรียงกันเลยนะครับผม ซี พี ที Store ไทยภาษาไทยนะครับ Star Seed เกมหลักยังไม่มาครับผม แต่ผมก็เปิดระบบไว้หมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวมีอะไรบอกใน stream ยับยับเลยนะฮะ ปื๊ด เก็บของ ไปต่อ เฮ้ยเปิดได้แต่มันมันยังล็อกอยู่นะ เออผมแปลกใจทำไมมันต้องล็อกด้วยวะ อ้าวล็อกอยู่ก็เอาได้ด้วย <laughs> เลือกได้ครับถ้ายังล็อกอยู่นะ จัดการกับพวกลิงให้หมดนะ เนี่ยผมชอบท่านี้มันยิงแบบโอ้โหยิงบอสนี่คือตายเลยนะผม เพลินดี ส่ง quest อ่า quest นี้ก็น่าจะอยู่ไกลนะแผนที่อยู่ข้างบน กดดูได้นะครับ ก็ไม่ยากหรอกแนวเก็บเวล วี พี นะครับ เราคุ้นกันตั้งแต่สมัยเด็กอยู่แล้วเนาะ รุ่นใหม่นี้ไม่ค่อยได้เห็นมั้งเนี่ย รุ่นใหม่นี้กราฟิก Genshin Impact ไปแล้วนะ อันนี้คลาสสิกเลยนะงานนี้ คอกำลังภายในจีน คอหนังจีนไม่ควรพลาด อุ๊ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มเอาเรื่องว่ะ นี่นี่ท่าเรานะ นี่ท่านี้ ท่านี้ท่าหากินเรา นี่ฮะ บอสเจอท่านี้ก็สะดุดมีซุดมีล้มนะฮะ มันยิงแรงแล้วก็ยาวแล้วก็นานมากนะ อันตินะ นี่ส่ง quest วิ่ง quest ต่อนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ลองมาโหลดเล่นดู store นอก ก็เพลินๆนะ คลาสสิกดีนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม